ครูทำอะไรกันอยู่คะ
นวดสลายไขมันสิจ้าตอนนี้ไขมันที่แผ่นหลังเนี่ยแน่นมากน่องก็โปร่งก็เลยต้องแบบนอนนวดซะหน่อย
เมื่อกี้ครูนวดหน้ามา
ใช่ หน้าสวยตัวก็ต้องสวยสิ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย เพราะเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็สวยกว่าแล้วรู้ไหม
โอ้โห เจ็บ
เรานวดหน้าอย่างเดียวเราก็สร้างรายรับได้แค่การนวดหน้า แต่ถ้าเรานวดสลายไขมันก็สร้างรายรับได้จากสลายไขมันอีก ถูกปะคะ
ค่ะ
นี่นวดแบบโอ้โห นวดแบบ full option เต็ม option มาก อยากสวยไหมผู้หญิง
อยากสวยค่ะ
อยากหล่อไหมผู้ชาย อยากหล่อ
อยากหล่อครับ
ใครทำให้คนสวยคนหล่อได้คุณยอมจ่ายไหม
ยอมค่ะ
นั่นแหละค่ะ นี่คือคลังมหาสมบัตินะคะ ปีนี้นี่ก็เปิดหลักสูตรเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการนวดสลายไขมัน ไม่ว่าจะเป็นการนวดศีรษะ ไม่ว่าจะเป็นสปามือสปาเท้านะคะ บอกเลยว่าเนรมิตให้คุณสวยตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะคะ วันนี้เราเปิดหลักสูตรการสอนแล้วค่ะทำเองเราก็ต้องนวดเองคือมันสบายมันฟินมากเลยนะคะ นี่คือข้อดีของการเป็นเจ้าของธุรกิจความงามนะคะ เพราะว่าสนองนี้ตัณหาตัวเอง
ค่ะ
จบเห็นไหมคะ ตอบโจทย์ให้กับลูกค้า มีรายการให้ลูกค้าเลือกเยอะ ลูกค้าก็ใช้บริการเยอะ เพราะผู้หญิงอยากสวยหมดอ่ะ ใครทำให้สวยได้ก็ยอมจ่ายจริงปะวันนี้ธัญนีของเรานะคะ เปิดหลักสูตรสอนแล้วค่ะ เรียนครั้งเดียวสร้างอาชีพสร้างรายรับได้ตลอดชีวิตคุ้มไหม
คุ้มมากค่ะ
คุ้มมากค่ะ